มยุราครบสูตร
สำหรับร้านอาหารอร่อยๆที่น้องใยไหมเธอจะขอลุยเดี่ยวพาคุณผู้ชมไป ก็คือร้านนี้ค่ะ EAT IN ร้านอาหารนานาชาติ ซึ่งตั้งอยู่ในซอยวัชรพล ถนนรามอินทรา การเดินทางก็ง่ายมากค่ะ เพียงแค่ขับรถไปในซอยวัชรพล ตรงเข้าไปนิดเดียว ก็จะเจอโครงการ The Platinum Press วัชรพลทางซ้ายมือ ก็ให้เลี้ยวซ้ายเข้าไปได้เลยค่ะ
นี่แหละค่ะ ร้านนี้แหละ EAT IN ร้านอาหารนานาชาติร้านนี้แหละค่ะ เดี๋ยวใหม่เข้าไปในร้านแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับใช่ครับ
ค่ะแล้วถามหน่อยว่าจริงๆที่นี่เป็นร้านอาหารนานาชาติ
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะทำไมถึงเป็นแบบอาหารนานาชาติเพราะอะไรเชฟ
จริงๆแล้วเป็นสไตล์ นานาชาติผสมกับตะวันตก
อืม
ผสมผสานกันครับเพราะว่าเจ้าของร้านเนี่ยมีประสบการณ์มาจากต่างประเทศเนี่ย
อ๋อ
ประมาณ8 ปีนะ
เหรอคะ
ใช่ใช่ครับ
แล้วจริงๆแล้วส่วนใหญ่คนที่มาที่นี่มาถึงแล้วเรียกว่าต้องสั่งถ้าไม่สั่งถือว่ามาไม่ถึงนี่คือเมนูอะไร
ต้องเป็น signature ฮะเบอร์เกอร์หมูไก่ครับ
เหรอคะ
ใช่ครับเป็น signature ของทางร้านครับ
โอ้เชฟ overclaim ขนาดนี้แล้วจริงๆแล้วเราขอเมนูหน่อยดีกว่าดูซิว่านอกจากเบอร์เกอร์หมูไก่ใช่ไหมคะ
ใช่
มีหลายอย่างเหมือนกันเนาะของหวานก็มีใช่ไหมคะ
เยอะครับค่อนข้างเยอะ
วันนี้ค่ะหมายอยากจะขอทานสปาเกตตี้พริกแห้งไข่กุ้งปูและก็อีกหนึ่งค่ะหมายขอเป็นยำแซลมอนแล้วกันค่ะเชฟ
ได้
ค่ะที่เหลือเป็นเชฟ recommend มีเมนูอะไรบ้างคะ
ก็จะมีเบอร์เกอร์หมูเบอร์เกอร์ไก่
ค่ะ
อีกหนึ่งเมนูก็จะเป็น bruschetta เห็ดนะฮะแล้วก็เป็น bruschetta มะเขือเทศแล้วก็อีกเมนูหนึ่งก็คือซี่โครงแกะ
อีกหนึ่ง โอ้โห
ย่างราดซอสเกรวี่ครับ
ค่ะทั้งหมด5เมนูจัดมาเลยค่ะ
Sofrer, não sei chorar, eu sei me conformar. Bom, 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 babo, bailo, bailo, bam, bam, bam. Bailo, bailo, bam, bom, bom, duru. Você tem que dar, o que prometeu, meu bem. Mande o meu anel que de volta.
โอ้โห5เมนูน่าทานมาก
ใช่ครับ
เราจะเริ่มทานอะไรก่อนคะเมนูแรกเชฟเราควรทานอะไรก่อนดี
แนะนำเป็น บูเชต้าดีกว่า
ค่ะ
บูเชต้าเห็ดนะฮะกับ pomodoro bruschetta ครับเป็นมะเขือเทศครับ
อ๋อ อืม อืม
จะหอมเห็ด
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
จริงๆแล้วมันเป็นอาหารของ ชาติไหนคะ
อิตาเลียนครับ
อืม
Doce balanço, caminho do mar.
อืมเห็ดมันจะนุ่มๆหน่อยอะค่ะแล้วก็
ใช่ครับ
มันจะมันๆนัวๆเนาะหมายก็บอกไม่ถูก
ใช่ครับแล้วมีชีสด้านบนด้วยนะครับ
ขนมปังก็กรอบ ใช่ค่ะ
เอาไปตัดเลี่ยน
อ่ะเมนูต่อไปเชฟ
แนะนำเป็นยำแซลมอนครับ
อืม
ยำแซลมอนนี่จะสดมากนะครับ
ค่อนข้างจัดจ้านเหมือนกันนะคะ
จัดจ้านครับค่อนข้างจัดจ้าน
มาดูที่เมนูสปาเกตตี้พริกแห้งไข่กุ้งปูเมนูนี้ใหม่เป็นคนสั่งเองนะคะ
แล้วจะมีเนี่ยครับไข่กุ้งจะอยู่ในเส้นจะมีความอร่อยตรงนี้ครับ
ฮะ เวลาเราทานเข้าไปเราก็จะได้กรุบๆเลยใช่ไหมคะ
มันจะกรุบๆใช่ครับ
นี่ค่ะมา
แล้วปูเราจะ เนื้อเป็นเนื้อเลย
เส้นเนี่ยมันหนึบๆเนาะเส้นสปาเกตตี้มัน
ใช่ครับ
แล้วเนื้อปูเนื้อเป็นเนื้อ เบอร์เกอร์ที่นี่เป็นสีแดงนะคุณผู้ชมปกติแล้วมันจะเป็นแบบสีแป้งปกติไม่เคยเห็นอะอย่างแปลกสุดคือสีดำสีแดงนี้ท่านได้แต่ใดมา <laughs>
ครับผม แต่ <laughs> สีแดงนี้ครับสีนี้จากบีทรูทครับ
อ๋อใช้น้ำบีทรูททำเหรอคะ
ใช่ครับผมบีทรูทสด
แสดงว่าแป้งทั้งหมดนี้คือที่นี่ทำเอง
ใช่ครับทำเอง มันจะมีความกรอบนอกนุ่มในอยู่
กรอบนุ่มพอดีนี่แอบเห็น เมื่อกี้จิ้มซอสบาร์บีคิวของทางร้านแล้วนะคะก็ต้องขออนุญาตเชฟ
ชอบครับ
ทานซอสพริกผสมมะเขือเทศชนิดเผ็ดมากของแม่ประนอมนิดนึงแอบเห็นที่ร้านก็ใช้เหมือนกันใช่ไหมคะ เบอร์เกอร์ที่สีสันดึงตารสชาติก็อร่อยไก่ก็กรอบ
ใช่ครับ
ค่ะเมนูสุดท้ายที่เหลืออยู่วันนี้นี่ก็คือซี่โครงแกะใช่ไหมคะ
ใช่ครับซี่โครงแกะนี้นำเข้าจากนิวซีแลนด์นะครับ ราดซอสเกรวี่อันนี้แนะนำเลยนะ
ค่ะ
Il y a des salauds qui pillent le cœur des femmes et des femmes qui ne savent plus trop.
จริง นุ่มด้วย
นุ่มด้วยครับ
นอกจากที่นี่นะคะจะมีอาหารนานาชาติที่เป็นของคาวแล้วจริงๆเห็นเขาบอกว่าของหวานที่นี่ขึ้นชื่อเหมือนกันพวกเค้ก
ใช่ครับเพราะว่าเรานำเข้าจากฝรั่งเศสเลย
นำเข้ามา
ใช่ครับเชฟมิชลินนะระดับมิชลินเป็นคนทำมาแล้วมีเทคนิคพิเศษเลย เทคนิคนี้จะสามารถรักษาเขาเรียกว่าอะไร
รสชาติ
รสชาติของอาหารเนี่ยได้เหมือนแบบว่าเพิ่งทำเลย
โอ้วันนี้เราจะทำเมนูอะไรให้คุณผู้ชมได้ชมกัน
ซี่โครงแกะนิวซีแลนด์นี่ครับ
เหรอ
ราดซอสเกรวี่
เดี๋ยวเราไปดูเมนูซี่โครงแกะย่างราดซอสเกวี่กันนะคะแต่วันนี้นะคะต้องขอขอบคุณเชฟวิริยะปันป่ามากๆนะคะขอบคุณค่ะเชฟอุ้ม
ครับ
มยุราครบสูตร